โปรเจกต์เซโร่ตอนที่ 1 จุดเริ่มต้นของความลับ เสียงลมหอบพัดผ่านผืนทะเลทรายอันรกร้าง นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งยืนอยู่หน้าซากโบราณสถานขนาดมหึมามันถูกฝังอยู่ใต้ผืนทรายมาเป็นเวลานาน นานเกินกว่าที่ประวัติศาสตร์ของมนุษย์จะบันทึกไว้ได้ ดร.เอเลนา คาร์เตอร์ หัวหน้านักวิจัยของโครงการก้มลงตรวจสอบสัญลักษณ์โบราณที่สลักอยู่บนแผ่นหินยักษ์ตัวอักษรนั้น ไม่ใช่ภาษาใดๆที่เธอเคยเห็นมาก่อน แต่ทำไมกันนักมันกลับให้ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด คุณไม่คิดว่ามันแปลกหรือ เสียงของดร.ไมเคิล เกรย์ หนึ่งในนักโบราณคดีดังขึ้น เขาส่องไฟฉายไปตามกำแพงภายในซากปรักหักพัง โครงสร้างนี้มันดูเหมือนถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้ากว่ามนุษย์มาก เอเลนา ริตาพยายามวิเคราะห์ลวดลายที่สลักบนหินความรู้สึกประหลาดแล่นเข้ามาในจิตใจเธอ ราวกับว่าเธอเคยเห็นมันมาก่อน ราวกับว่ามันพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง ดูนี่สิ เสียงของดร.ลีออน เฟนักภาษาศาสตร์ของทีมดังขึ้น เขาชี้ไปที่ข้อความหนึ่งบนกำแพงมันถูกแกะสลักอย่างประณีตแม้กาลเวลาจะกัดกร่อนมันไปบางส่วน แต่มันก็ยังอ่านได้ชัดเจน อย่าปลุกพวกมันขึ้นมา ความเงียบปกคลุมทีมวิจัยในทันทีราวกับอากาศรอบตัวพวกเขาเย็นลงกระทันหัน การค้นพบที่ไม่ควรเกิดขึ้น หลังจากหลายชั่วโมงของการสำรวจทีมวิจัยตัดสินใจขุดลึกลงไปภายในโบราณสถาน สิ่งที่พวกเขาพบเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด พวกเขาค้นพบโครงสร้างขนาดมหึมาใต้ดิน มันดูเหมือนห้องทดลอง หรือฐานบัญชาการบางอย่างและที่สำคัญที่สุด พวกเขาพบบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ กลางห้องขนาดใหญ่ มีวัตถุทรงกลมสีดำสนิทวางอยู่บนแท่นพลังงานสสารของมันดูเหมือนไม่ใช่ของโลกนี้แสงไฟจากไฟฉายของพวกเขาไม่สามารถสะท้อนจากพื้นผิวของมันได้เลย นี่มันอะไร เอเลนาพึมพำเธอเดินเข้าไปใกล้และทันใดนั้น ขนบนแขนของเธอลุกชัน พรึบไฟในถ้ำใต้ดินดับลงเสียงกรีดร้องดังขึ้นทุกอย่างตกอยู่ในความมืด และเมื่อไฟฉายกลับมาอีกครั้ง ดร.แซมวิลสันหายไปแล้วเงาของอดีต หรือสัญญาณจากอนาคต แซม นายอยู่ไหน ไมเคิลตะโกนลั่นพลางใช้ไฟฉายส่องไปทั่วห้อง แต่ไม่มีเสียงตอบรับมีเพียงเสียงสะท้อนของตัวเองที่ดังกลับมา เอเลนาพยายามควบคุมสติเธอหันไปหาลีออน เราต้องออกไปจากที่นี่ แต่ก่อนที่พวกเขาจะขยับตัวได้ วัตถุทรงกลมที่อยู่กลางห้องเริ่มเปล่งแสงสีน้ำเงินจางๆ และข้อความบางอย่างเริ่มปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของมัน มันเป็นภาษาโบราณที่พวกเขาไม่เข้าใจ ลีออนรีบจดบันทึกตัวอักษรเหล่านั้นลงในสมุดของเขาก่อนที่ข้อความนั้นจะหายไปอย่างรวดเร็ว เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้ เอเลนากล่าวเสียงแข็งและในขณะที่พวกเขากำลังจะวิ่งออกจากห้องนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวพวกเขามันไม่ได้มาจากใครในทีมแต่มันอยู่ทุกที่ อยู่ในความมืด พวกเจ้ามาช้าเกินไป โปรดติดตามตอนที่ 2